เปิดคำทำนายดวงโลกปี 2021 ของนอสตราดามุส โลกจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง หนึ่งในโหรที่มีชื่อเสียงที่สุดคนหนึ่งของโลก ทิ้งคำทำนายเอาไว้หลายพันชิ้น หนึ่งในนั้นคือคำทำนายของปี 2021 นอสตราดามุส นักปราชญ์ชาวฝรั่งเศส มีชื่อเสียงก้องโลก จากการทิ้งคำทำนายไว้ถึง 6,338 คำทำนาย พยากรณ์ยาวไปจนถึงปีคศ 3797 และคำทำนายส่วนใหญ่ไม่ค่อยให้ความหวังกับมนุษยชาติมากนัก แต่ทั้งนี้คำทำนายของเขามักเขียนด้วยภาษาที่กำกวม ไม่สามารถเข้าใจได้ทันที ต้องอาศัยการตีความ ซึ่งขึ้นอยู่กับความเข้าใจส่วนตัวของผู้ตีความด้วย ดังนั้น เรื่องนี้จึงขึ้นอยู่กับวิจารณญาณของท่านผู้รับฟัง ในปี 2021 เขาเขียนไว้ว่าจะมีการแพร่กระจายของโรคชั่วร้ายที่ทำให้ผู้ติดเชื้อตายไปแล้วครึ่งหนึ่ง ในหนังสือเล่มนี้เขาเขียนไว้ว่า อสุรกายตัวเมียของโรคระบาดนี้จะทำให้โลกทั้งใบดับสิ้น และปล่อยให้พ่อและแม่ตายจากความทุกข์ทรมานไม่สิ้นสุด จะเห็นได้ว่าคำทำนายของนอสตราดามุสค่อนข้างตีความได้ยาก แต่เรายังพอเข้าใจได้ว่า เขาพูดถึงโรคร้ายแรงอย่างหนึ่งที่ทำให้คนเหมือนตายทั้งเป็น ดังนั้นสื่อบางแห่งจึงตีความว่าเขาอาจจะหมายถึงโรคที่ทำให้คนกลายเป็นซอมบี้ ส่วนโอกาสที่จะเป็นโควิด -19 นั้น ก็มี แต่ดูเหมือนว่าเขาจะทำนายถึงโควิด -19 เอาไว้ในคำทำนายปี 2020 แล้ว หลังจากการระบาดของโควิด -19 เขาทำนายถึงสิ่งที่จะเกิดในปี 2021 ว่า หลังจากความยากลำบากครั้งใหญ่สำหรับมนุษยชาติแล้ว ผู้ที่ยิ่งใหญ่กว่าก็ถูกเตรียมไว้ ผู้เคลื่อนไหวอันยิ่งใหญ่ ได้ต่ออายุยุคใหม่ ฝน เลือด น้ำนม ความอดอยาก เหล็กกล้า และโรคระบาด เห็นไฟจากสวรรค์หรือไม่ ประกายวิ่งยาวลงมา คำทำนายตอนนี้ถูกตีความว่าหมายถึง โลกจะเผชิญกับภัยความอดอยาก แผ่นดินไหว และโรคระบาดอื่นๆ ในประเด็นเรื่องภัยอดอยาก องค์การอาหารและเกษตรแห่งสหประชาชาติ เตือนว่าปี 2021 จะเลวร้ายกว่าปี 2020 โดยชี้ว่าหากไม่มีงบประมาณหลายพันล้านดอลลาร์มารองรับ โลกของเราจะพบกับภัยอดอยากที่รุนแรงขนาดหนักในปี 2021 ในเรื่องของภัยพิบัติ การที่เขาระบุว่าเห็นไฟจากสวรรค์หรือไม่ ประกายวิ่งยาวลงมา จึงมีผู้เชื่อว่าน่าจะเกิดพายุสุริยะในปี 2021 บางคนวิเคราะห์ว่าน่าจะหมายถึงการโจมตีของอุกกาบาต นอสตราดามุสทำนายว่าจะเกิดแผ่นดินไหวขึ้นในดินแดนตะวันตก ซึ่งวิเคราะห์กันว่าน่าจะหมายถึงรัฐแคลิฟอร์เนีย ประเทศสหรัฐ นอกจากนี้เขายังเอ่ยถึง เราจะเห็นน้ำสูงขึ้น และโลกจมลงภายใต้น้ำ ซึ่งอาจเป็นคำเตือนถึงผลของภาวะโลกร้อน ที่ทำให้น้ำแข็งขั้วโลกละลาย จนทำให้น้ำทะเลเพิ่มสูงขึ้น ซึ่งกระบวนการนี้เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วมากเมื่อปีที่แล้ว และในปีนี้อาจจะหนักกว่าเดิม นอสตราดามุสยังเตือนเรื่องสองพี่น้องถูกแยกออกจากกัน เชื่อว่าเป็นคำทำนายที่หมายถึง สงครามใหญ่ครั้งที่ 3 จะเริ่มขึ้นระหว่างสองประเทศพันธมิตร ซึ่งเขาบอกไว้ว่า สงครามจะเริ่มต้น หลังจากการตายของผู้นำที่ยิ่งใหญ่ ซึ่งเรายังไม่ทราบว่าเขาหมายถึงประเทศไหน และผู้นำคนใด เว็บไซต์ The Mirror ได้เปิด 6 คำทำนายของปี 2021 ที่ชวนขนลุกของนอสตราดามุสโหรชื่อดังระดับโลกชาวฝรั่งเศส ซึ่งเคยมีชีวิตในสมัยศตวรรษที่ 16 โดยคำทำนายทั้ง 6 ข้อ สื่อถึงสิ่งที่จะเกิดขึ้นในปี 2021 ของนอสตราดามุส ซึ่งมีดังนี้ 1. นอสตราดามุสทำนายว่า นักวิทยาศาสตร์จากรัสเซียจะสร้างอาวุธชีวภาพ โดยอาวุธดังกล่าวจะสร้างเชื้อไวรัสที่จะเปลี่ยนมนุษย์ให้กลายเป็นซอมบี้ ผู้คนจะล้มตาย และอาจทำให้มนุษย์ถึงขั้นสูญพันธุ์ 2. โลกจะเผชิญกับความอดอยากในแบบที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน ซึ่งจะเป็นผลกระทบที่เกิดจากเหตุแผ่นดินไหวและการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัส 3. จะเกิดพายุสุริยะที่จะสร้างความเสียหายให้กับโลกในปี 2021 ระดับน้ำเพิ่มสูง และแผ่นโลกจะเคลื่อนตัว ผู้คนจะย้ายถิ่นฐานเพื่อความอยู่รอด และต่อสู้แย่งชิงทรัพยากรธรรมชาติ ซึ่งอาจนำไปสู่สงครามได้ 4. อุกกาบาตจะพุ่งชนโลก ซึ่งตรงกับข้อมูลขององค์การบริหารการบินและอวกาศแห่งชาติ หรือนาซาระบุว่า ดาวเคราะห์น้อย 2009 KF1 มีโอกาสพุ่งชนโลกในวันที่ 6 พฤษภาคม ปี 2021 5. นอสตราดามุสทำนายว่าจะเกิดแผ่นดินไหวขนาดใหญ่ในรัฐแคลิฟอร์เนียของสหรัฐ พร้อมกับยังได้ทำนายวันที่เกิดเหตุแผ่นดินไหวด้วย ซึ่งก็คือวันที่ 5 พฤศจิกายน 2021 6. นอสตราดามุสทำนายว่าทหารจะมีชิปฝังในสมอง ซึ่งทหารเหล่านี้จะมีหน้าที่ช่วยมนุษยชาติ และกองกำลังติดอาวุธ ทั้งนี้คำทำนายของนอสตราดามุสถือว่ามีความแม่นยำ ก่อนหน้านี้เขาเคยทำนายเหตุการณ์สำคัญที่เกิดขึ้นในประวัติศาสตร์ อย่างเรื่องการเรืองอำนาจของอดอล์ฟ ฮิตเลอร์ ผู้นำนาซี ภัยสงครามสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง การปฏิวัติฝรั่งเศส ระเบิดนิวเคลียร์ถล่มญี่ปุ่น เหตุลอบสังหารประธานาธิบดี จอห์น เอฟ เคนเนดี และเหตุวินาศกรรม 11 กันยายน คำทำนายของนอสตราดามุส ซึ่งในสมัยนั้นต้องเสี่ยงเขียนเป็นบทร้อยกรอง หรือเป็นโครงกลอนให้ต้องตีความ มีคนตีความมาเป็นระยะระยะ เป็นเรื่องที่น่าทึ่งมาก เพราะคำทำนายหลายอย่างเป็นจริง โดยเฉพาะในเรื่องที่เกี่ยวกับสหรัฐอเมริกาและเมืองนิวยอร์ก ซึ่งในสมัยที่นอสตราดามุสมีชีวิตอยู่ สหรัฐอเมริกายังไม่เกิด เพราะชาวยุโรปยังไม่ได้ค้นพบทวีปอเมริกา ไม่ว่าอเมริกาเหนือหรืออเมริกาใต้ นอสตราดามุสทำนายว่าจะมีสงครามโลกทั้งหมด 3 ครั้ง ซึ่งก็เกิดมาแล้ว 2 ครั้ง ก่อนจะเกิดสงครามโลกครั้งที่ 3 จะเกิดสงครามในตะวันออกกลาง โดยสหรัฐเป็นผู้ก่อขึ้น แต่สงครามจะยุติลงโดยรัสเซียและอังกฤษ เป็นผู้ที่ทำให้สงครามยุติ ซึ่งบัดนี้ก็เกิดขึ้นแล้วที่ซีเรีย โดยกองทัพ ISIS หรือกองทัพรัฐอิสลามหลายๆรัฐ จากนั้นกองทัพมุสลิมอาหรับจากตะวันออกกลางจำนวนมหาศาล ก็จะยกทัพข้ามแม่น้ำไทกริสและยูเฟรติสเข้าไปในยุโรป บัดนี้ก็เกิดขึ้นแล้ว แต่แทนที่จะเป็นกองทัพกลับเป็นผู้อพยพมุสลิมจำนวนมหาศาลหลายล้านคน จากประเทศในคาบสมุทรอาหรับ ได้อพยพเข้าไปในประเทศต่างๆ ในยุโรป ในหมู่ผู้อพยพมุสลิมเหล่านี้ ย่อมจะมีผู้อาสาสมัครเป็นทหารของรัฐอิสลาม หรือ ISIS ปะปนไปด้วย สงครามเริ่มต้นขึ้นในเอเชียตะวันออก ระหว่างสหรัฐอเมริกาและพันธมิตรกับประเทศมหาอำนาจในเอเชียที่ไม่นับถือพระเจ้า ซึ่งน่าจะคือประเทศจีน เพราะเป็นคอมมิวนิสต์ แต่แทนที่จีนจะเป็นจุดเริ่มต้น กลับเป็นเกาหลีเหนือ ซึ่งยังยึดถือลัทธิคอมมิวนิสต์อย่างเหนียวแน่น สงครามโลกครั้งที่ 3 นี้จะเป็นสงครามระหว่างสหรัฐอเมริการ่วมกับพันธมิตรในยุโรป ซึ่งน่าจะเป็นอังกฤษฝ่ายหนึ่งกับประเทศจีน ซึ่งไม่นับถือพระเจ้า กับรัสเซีย ซึ่งอยู่ที่ขั้วโลกเหนืออีกฝ่ายหนึ่ง และจะเกิดไฟบรรลัยกัน ซึ่งน่าจะหมายถึงอาวุธนิวเคลียร์ล้างโลกจนหมดสิ้น ไม่มีผู้ใดชนะ อารยธรรมของโลกที่มนุษย์สะสมมาเป็นเวลาหลายพันปี ก็จะถูกทำลายล้างไปสิ้น คำทำนายของนอสตราดามุสมีหลายคนเชื่อและติดตาม เพราะเหตุการณ์หลายอย่างเกิดขึ้นจริง ตามการตีความคำทำนายของนอสตราดามุส เช่นการเกิดสงครามในยุโรป การลอบสังหารประธานาธิบดี และวุฒิสมาชิก ตระกูลเคนเนดี กรณีผู้ก่อการร้ายขับเครื่องบินชนตึกแฝดเวิลด์เทรดที่มหานครนิวยอร์ก การเกิดจอมเผด็จการอดอล์ฟ ฮิตเลอร์ ผู้ก่อสงครามโลกครั้งที่สอง การมีกรณีซัดดัมฮุสเซนเกิดขึ้น เป็นต้น เรื่องเหล่านี้เคยมีการพิมพ์เนื้อหาการตีความคำทำนายของนอสตราดามุสไว้แล้วทั้งสิ้น เพียงแต่วันเวลาของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอาจจะคลาดเคลื่อนไปบ้างเท่านั้น นอสตราดามุสบรรยายไว้ในบทกวีของความโหดร้ายของระเบิดนิวเคลียร์ที่ฮิโรชิมาและนางาซากิ ประเทศญี่ปุ่น ในสงครามโลกครั้งที่สอง และที่จะเกิดขึ้นในสงครามโลกครั้งที่สามที่เหมือนกับไฟบรรลัยกัลป์ที่จะสร้างความเสียหายให้กับทุกฝ่าย